NIMT Man Show ตอนระบบหน่วยวัด SI Units
nimt man คะ สัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรคะ
สัญลักษณ์พวกนี้ก็คือ ตัวอักษรย่อของระบบหน่วยวัดสากล หรือระบบหน่วยวัด SI Units ครับ
แล้วใครเป็นคนกำหนดหน่วยวัดสากลล่ะครับ
โลกนี้ยังมีมาตรวัดอื่นๆอีกมากมาย โดยเราจะวัดตามระบบของหน่วยวัดที่เรียกว่า หน่วยวัดสากล หรือระบบหน่วยวัด SI Units International System of Units ระบบหน่วยวัด SI Units เป็นหน่วยที่เราจำเป็นต้องรู้เพื่อใช้วัด ความยาว มวล เวลา กระแสไฟฟ้า อุณหภูมิ ปริมาณของสาร ความเข้มของการส่องสว่าง
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายเมตร ตัวแทนการวัดหน่วยความยาว ต้องการวัดอะไร กว้างยาวลึกแค่ไหนให้บอกมา ผมจะอาสาลงไปเอง
ยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับ
หน่วยวัดความยาว เราวัดกันเป็นเมตร หรือเมเทอร์ ใช้สัญลักษณ์ตัว M
ไหนไหนไหนดูสิ น้อยหนากับน้อยโหน่งสูงเท่าไหร่ อืม สูงเท่ากันเป๊ะ สมแล้วที่เป็นคู่แฝด
แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าใครหนักกว่าใครก็ต้องมาวัดมวลของวัตถุกันหน่อย
มวลของวัตถุ
ครับ มวลของวัตถุ ซึ่งการวัดมวลของวัตถุ เราวัดกันเป็นกิโลกรัม พอคุ้นๆกันไหมล่ะครับ
อ๋อ
อ๋อกิโลกรัม
กิโลกรัม
อะแฮม ครับผมนายตาช่างครับ ตั้งกิโลตรงเป๋งเจ้าของสัญลักษณ์ เค จี ครับ อันเนี้ยน้อยโหน่งรู้จักดี เพราะน้อยหน่าชั่งน้ำหนักตัวอยู่แทบทุกๆวัน
ส่วนนี่ น้อยหนากับน้อยโหน่งคงจะรู้จักดีอีกเช่นกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนาฬิกา
คุณนาฬิกา
เดินต๊อกต๊อกร้องบอกเวลา ติ๊กตอกติ๊กตอก
คุณนาฬิกาเนี่ยเขาคอยวัดเวลา หน่วยของเขาก็คือ วินาที หรือ second เจ้าของสัญลักษณ์ตัว S เล็กไงล่ะครับ ส่วนที่เปล่งพลังอยู่ทางนี้ก็คือ คุณแอมแปร์
สวัสดีเด็กๆ ผมเป็นตัวแทนของกระแสไฟฟ้า เด็กๆรู้ไหมว่ากระแสไฟฟ้าอย่างผมมีประโยชน์ยังไง
ก็เป็นพลังที่สะอาดไม่ก่อมลพิษ
และมีประโยชน์มหาศาล
ถ้าคิดจะวัดกระแสไฟฟ้าอย่างเราให้ได้ ก็ต้องใช้หน่วยวัดแอมแปร์ที่มีสัญลักษณ์เป็นตัว เอ ใหญ่เท่านั้นนะ
ว้าว ส่วนจะวัดอุณหภูมิต้องนี่ใช้เทอร์โมมิเตอร์อย่างฉัน ซึ่งหน่วยของพวกเราคือเคลวิน หรือที่รู้จักย่อๆว่า เค
แต่ถ้าต้องการวัดปริมาณของสารเราก็
จะต้องวัดเป็นโม อย่างผมนี่แหละครับ นี่ไงครับ สัญลักษณ์ของผม M O L โม
ยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับ
และถ้าเราต้องการวัดความเข้มของแสงสว่าง NIMT Man ก็ต้องขอแนะนำให้รู้จักกับมิสแคนเดล่า
Hello everybody.
ว้าวสวยจัง
ว้าวสวย สวัสดีจ้าทุกๆคน ฉันมีชื่อว่า
มิสแคนเดล่าทำหน้าที่วัดความเข้มของแสง มีหน่วยเป็นแคนเดล่าหรือมีสัญลักษณ์สั้นๆว่า ซี ดี จ้า นี่แค่หน่วยวัด SI เท่านั้นนะ ถ้าเราเอาหน่วยวัด SI หลายหน่วยมาประกอบกัน ยังเป็นหน่วยอื่นๆ เยอะแยะทีเดียวแหละ โดยมีชื่อเรียกว่าหน่วยอนุพันธ์
อ๋อฮะ nimt man มีเพื่อนๆในโลกมาตรวิทยาเยอะแยะไปหมดเลย
เห็นไหมว่าเรื่องราวน่าสนุกของมาตรวิทยายังมีอีกเยอะแยะเลย ถ้าอยากสนุกมากกว่านี้ เดี๋ยว NIMT Man จะพามาทัวร์ต่อเลยนะครับ
เย้
เย้